สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel เองเนี่ยผมและวันนี้นะฮะ seven two Channel อยู่กับมังงะเรื่อง มหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsu kaisen นั่นเองจอจอสอในมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะมาวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนนี้กัน แต่มังงะนี้มหาเวทผนึกมารได้ขึ้นหน้าปก และนี่คือหน้าปกในมังงะอาทิตย์นี้ และจากหน้าปกนี้เนี่ยมันคือปกในการดำเนินเข้าสู่เนื้อหาของภาคต่อไปนั่นคือเกมคัดออก ในปกเนี่ยจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งเนาะอยู่ด้านหลังสุดนั่นคือเกโทนั่นเอง และตัวละครเอกสามคนตรงหน้าปกเนี่ยเป็นการบอกเราว่าในภาคเกมคัดออกสามคนนี้จะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่อง ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูจากปกกันก่อนได้เลยนะ ก็จะประกอบไปด้วยซุคุนะเมงุมิโกโจโนบาระก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็คือบรรดานักเรียนของอาจารย์โกโจทั้งนั้นเลย หลังๆก็มียูตะโผล่เพิ่มมาแล้วโนบาระก็ตัดบทหายไปแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็หน้าพังไปแล้ว เอาละตัดเข้าสู่มังงะในตอนนี้กันดีกว่า คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะมาแนวเข้มข้นและ dark มาก ในที่สุดตอนนี้มากิก็ได้เข้าสู่ dark mode กับการเปิดภาพสีสองหน้าแรกของมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นคือภาพที่มากิกำลังจ้องมองอาวุธไสยเวทที่ไมเป็นคนสร้างให้ กับคำสัญญาเพียงหนึ่งเดียวที่ไมได้ทิ้งไว้ให้นั่นคือ จงทำลายทุกอย่างซะ และมังงะในตอนนี้มากิของเราก็ถึงเวลาแล้วที่ตัวเธอนั้นต้องทำตามสัญญา มากินี่ดีนะ อาทิตย์เดียวเองทำตามสัญญาแล้วบางคนแถวบ้านผมเนี่ยนานมากแล้วนะ ไม่ทำตามสัญญาสักที และภาพหน้าสองของมังงะก็ยังคงเป็นภาพสีอยู่ภาพนี้เนี่ยคือภาพสีที่ไมกับมากิเขาทั้งคู่ได้โตขึ้นแล้ว คือเมื่อก่อนอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเขาเล่นกันเป็นเด็กเลยถูกไหมแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนไป และเนี่ยมันคือภาพเป็นการเปรียบเทียบว่า ในตอนนี้ทั้งมากิและไมเนี่ยกำลังมีความสุขอยู่ในโลกแห่งนั้น คือจากภาพเนี่ยผมนึกถึงคำพูดของมากิที่ได้พูดกับฟูชิงุโระเมงุมิไปในตอนก่อนว่า ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยไม่สามารถหาที่อยู่ให้กับไมได้หรอกปรากฏว่าหลังจากตอนนั้นตอนเดียวเนี่ยไมก็ได้ตายไปสำหรับผมนี่คือแอบหดหู่นะเอาละหลังจากที่มากิได้สังหารพ่อเขาตายไปเนี่ยโองี้เนี่ยเสียงของระฆังบ้านเซนินเนี่ยก็ดังขึ้นเป้งทำให้ในตอนนั้นจินิชิกับนาวยะเนี่ยกำลังตกใจว่าระฆังแจ้งเตือนดังอย่างนั้นเหรอและเมื่อเขาทั้งคู่ได้ยินเสียงของระฆังอ่ะทั้งจินิชิกับนาวยะเขาทั้งคู่เนี่ยกำลังเดินไปหาระฆังเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรด่วนขึ้น และแล้วเสียงของรันตะต้นประกอบหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็เดินเข้ามา คือว่ามากิมากิเขาบ้าไปแล้วครับ เธอน่ะ เธอตัดหัวท่านโองิ และตอนนี้หน่วยคุคุรุน่ะกำลังมุ่งหน้าไปจัดการเธอครับ จินิชิที่ได้ฟังเนี่ยถึงกับตกใจ โองิแพ้อย่างนั้นเหรอ และแล้วก็ตัดมาหาหน่วยคุคุรุ หน่วยคุคุรุเนี่ยประกอบไปด้วยผู้นำเขาแล้วก็เหมือนกับพลทหารพวกชิกกี้ประมาณ สิบ คนได้อะหัวหน้าหน่วยคุคุรุเนี่ยก็ได้พูดออกไปว่า ถ้าเกิดมากิสามารถสังหารท่านโองิได้แล้วก็ คงเป็นในขณะที่ท่านกำลังหลับอยู่ หรือไม่ก็ตอนที่ท่านกำลังเบ่งขี้อยู่ ไม่ผิดอะไรจากทีเรียนแลนนิสเตอร์ใน Game of Thrones เลย เพราะถ้าเกิดฆ่าอย่างนั้นแล้วก็ ถึงแม้จะเป็นมากิก็น่าจะสามารถฆ่าท่านโองิได้ เอาละทุกนายไปซะแล้วไปจับตัวเธอมา จับเป็นละกันนะอย่าฆ่าเธอล่ะเพราะฉันน่ะจะสังหารเธอเอง ผมว่าหัวหน้าหน่วยคูคูรุเนี่ยเขาไม่ต้องบอกชื่อหรอกนะ เดี๋ยวผมจะเรียกเขาว่าหัวหน้าหน่วยคูคูรุก็แล้วกัน งั้นก็ต้องตัดเข้ามาสู่สาระมีอยู่จริง หน่วยคูคูรุคืออะไรกันล่ะ หน่วยคูคูรุเนี่ยมันคือคนของตระกูลซันอินที่เกิดมาและไม่มีพลังคำสาปหรือพลังไสยเวท คนพวกนั้นต้องเข้าร่วมกับกลุ่มนี้นั่นคือกลุ่มคูคูรุ แต่ว่ากลุ่มคูคูรุเนี่ยก็เป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะของกลุ่มเฮ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงรายละเอียดของกลุ่มเฮในตอนนี้เนี่ยพูดถึงหน่วยคูคูรุก็ดีกว่า หน่วยนี้จะทำการฝึกศิลปะการต่อสู้ ตอนเช้า ตอนเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม และก่อนที่มากิจะเข้าสู่เรียนไสยเวทตัวเธอในตอนนั้นก็ถูกบรรจุในหน่วยนี้ และนี่คือข้อมูลพอสังเขปตัดมาที่หน่วยคูคุรุ ในตอนนี้ทหารของหน่วยคูคุรุได้พุ่งมาล้อมตัวของมากิ และมันคนนึงก็ได้พูดออกมาว่า นั่นไงอีกะหลี่นั่นอยู่นั่นในมือของมันมีเครื่องมือใส่เวทสองอย่างที่ไม่สามารถระบุได้ระวังด้วยล่ะและในตอนนี้สมาชิกของหน่วยเนี่ยก็ทำการล้อมมากิไว้หมดแล้วแต่หารู้ไหมว่าสองชิ้นนี้เนี่ยแม่งคือสองชิ้นเทพเว้ยชิ้นแรกคือกระดูกมังกรหรือริวคิวชิ้นนี้เนี่ยคือเทพมากๆเพราะมันคือผลงานชิ้นเอกของคุมิยะจูโซชายคนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องของอาวุธหรือเรื่องของเวิร์กช็อปเนี่ยต้องเป็นเขาคนนี้คนเดียวเท่านั้นนั่นคือ engineer แห่งมหาเวทผนึกมารจูโซส่วนอาวุธอีกข้างเนี่ยโคตรแพงแพงมากๆตัวของโทจิเคยซื้อมาห้าร้อยล้านเยนแต่ว่าในตอนนี้มากิได้แลกมันมากับชีวิตน้องสาวของเขาใหม่ฉะนั้นแล้วอาวุธสองชิ้นนี้บอกเลยว่าโคตรแกร่งตัวเธอในตอนนี้ที่ถูกล้อมเนี่ยเธอไม่ได้กังวลเรื่องของความสามารถของหน่วยคุคุรุหรือว่าจำนวนของหน่วยคุคุรุที่ได้ล้อมเธอเลยเธอนึกถึงคำพูดของนาวยะเธอน่ะจะทำอะไรต่อกันล่ะและก็นึกถึงคำพูดของไมทำไมเธอน่ะถึงไม่ตกต่ำไปพร้อมกับฉันล่ะและมากิก็ได้นึกถึงในตอนที่เธอเป็นเด็กสมัยตอนเธอเก้าขวบอ่ะเธอได้จับมือกับไมค์เดินเล่นไปนู่นไปนี่ทุกอย่างในตอนนั้นมีความสุขมากและพอโตมานี่แหละชีวิตเธอกับไมค์นี่คือกลับปรปักษ์ตัวเธอในตอนนี้เนี่ยจึงได้คิดว่าการตกต่ำไปพร้อมกับไมค์เนี่ยอาจจะเป็นทางที่ดีแล้วก็ได้เพราะว่าเธอนั้นจะได้ไม่เสียไมค์ไปกับคำพูดในใจของเธอนั่นคือไมค์ฉันขอโทษนะและแล้วคำพูดไมค์ก็ดังมาในหัวมากิสัญญากับฉันอย่างนึงสิจงทำลายทุกสิ่งคำพูดนี้เนี่ยเหมือนเป็นคำสาปที่ไมค์ได้พูดให้กับมากิตัวของมากิในตอนนี้นี่คือติด buff มาก buff แบบ buff สัสๆอะและเป็น buff passive ด้วยนะผมว่าเป็น buff แบบถาวรอะไม่เกี่ยวกับอาวุธอะคือเหมือนกับ buff ของมากิแม่งติดตัวละครไปแล้วอะในตอนนี้เนี่ยคุคุรุเนี่ยพยายามโจมตีมากิเท่าไหร่เนี่ยมากิก็สามารถหลบการโจมตีได้และการโจมตีของมากินั่นคือสังหารหน่วยคุคุรุทุกคนไม่ว่าจะเป็นการตัดหัวโจมตีหัวใจทุกอย่างมากิเนี่ยคือโจมตีเน้นๆมากและโจมตีแต่ละทีนี่คือแบบว่าเน้นกะให้ตายในการโจมตีครั้งเดียวอะสมกับคำพูดที่ไมค์ได้พูดออกมาเป็นคำสาปว่าจงทำลายทุกสิ่งสมาชิกของหน่วยคุคุรุที่เข้ามาโจมตีมากิเนี่ยไม่ได้น้อยแน่นอนอ่ะเพราะถ้าเกิดดูจากรูปตอนที่มันล้อมแล้วอะคือประมาณสักยี่สิบคนได้อะก็เหมือนกับยี่สิบรุมหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้พลังของมากิมันตื่นแล้วไงไม่ต่างอะไรจากการนำมดปลวกมาให้มากิบี้เล่นอ่ะและเมื่อสมาชิกได้ตายหมดเนี่ยหัวหน้าหน่วยคุคุรุเนี่ยก็เดินมาถึงมันเนี่ยได้พูดออกมาว่าเฮ้เกิดอะไรขึ้นฟะแต่สีหน้าของมันในตอนนี้เนี่ยไม่ได้ตกใจเลยแม้แต่น้อยและแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่ตัวประกอบหมายเลขสามจะเริ่มทำงานตัวประกอบคนนี้เนี่ยเขาชื่อโชจูโร่ผมโคตรชอบวิชาแม่งเลยคือจากพลังเวทของโชจูโร่เนี่ยโชจูโร่เนี่ยจะนำมือไปแตะพื้นพอแตะไปปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับจะมีมือพุ่งเข้ามาคล้ายๆกับเหมือนการเล่นแร่แปรธาตุอ่ะอันนี้คือมีมือพุ่งเข้ามาในการโจมตีมากิแต่มากิในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างคล่องแคล่วมากเพราะว่าตัวเธอพลังตื่นแล้วจึงสามารถหลบการโจมตีได้และในตอนนี้สมาชิกของหน่วยเฮเนี่ยก็พร้อมหน้าในการโจมตีมากิแล้วส่วนหน่วยคุคุรุนั้นตายเรียบนะฮะยกเว้นหัวหน้าหน่วยคุคุรุเอาล่ะถึงเวลาต้องพูดเสริมแล้วนะว่าหน่วยเฮคืออะไรหน่วยเฮนะแกร่งที่สุดในตระกูลเซนอินพวกเขานั้นสามารถใช้ไสยเวทได้และความสามารถของแต่ละคนนั้นจะมากกว่าว่าที่อันดับหนึ่งและไม่ได้ถูกแต่งตั้งมาอย่างมั่วๆเนื่องจากว่าสมาชิกกลุ่มเฮนั้นจะได้รับการรับรองความแข็งแกร่งจากโรงเรียนไสยเวทพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยคงไม่ต้องพูดเพิ่มมั้งว่าแข็งแกร่งแค่ไหนสมาชิกกลุ่มเฮในตอนนี้เนี่ยประกอบไปด้วยหนึ่งคือรันตะคนที่เข้ามาแจ้งกับจินิชิกับนาวยะว่าตอนนี้มากี่บ้าไปแล้วสมาชิกคนที่สองคือโชจูโร่ ชายคนนี้เนี่ยจะเป็นคนแก่แต่แบบไว้ผมทรงวัยรุ่นหน่อยอะทำผมทรง mohawk อะความสามารถเขาถูกเฉลยแล้วนั่นคือเขาเนี่ยจะนำมือแตะพื้น แล้วเขาจะสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้คล้ายกับไอ้หนูเหล็กไหลนั่นแหละ Fullmetal Alchemist เดี๋ยวก็จะมีคนไม่เคยดูอีกก็จะงงอีกว่ามันคืออะไร ประมาณว่าใช้ดินหรือว่าใช้ไม้ในการปั้นรูปแล้วก็เข้าโจมตีเป้าหมาย สมาชิกคนที่ สาม คือจินิชิจินิชิเนี่ยถ้าเกิดดูจากการที่นาวยะกล้าเหมือนกับเกียวหวานแล้วก็กล้าปีนเกลียวนะมันเป็นการบ่งบอกว่าพลังจินิชิเนี่ยไม่ได้แกร่งกว่านาวยะเลย แต่พลังสายเวทของเขาในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกเฉลย และแล้วการต่อสู้สามรุมหนึ่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นโชจูโร่และหัวหน้าหน่วยคุคุรุเนี่ยเข้ามาโจมตีมากิในตอนนั้นเนี่ยมันน่าตกใจอย่างหนึ่งนะคือมากิในตอนแรกมี สอง ดาบแต่ตอนนี้เนี่ยเธอมีดาบเดียวแล้วแล้วเกิดการต่อสู้ขึ้นโชจูโร่เนี่ยก็ได้เตะไปที่แขนของมากิโชจูโร่เนี่ยเตะแขนขวาส่วนหัวหน้าหน่วยคุคุรุเนี่ยใช้ดาบฟันแขนซ้ายของมากิแต่ปรากฏว่ามากิเนี่ยสามารถใช้แขนซ้ายในการรับการโจมตีได้หัวหน้าหน่วยคุคุรุเนี่ยตกใจเลยนะเนื่องจากว่าโชจูโร่ได้โจมตีโดนมากิแล้วแต่ทำไมมากินั้นสามารถขยับได้และจากคำพูดนี้เนี่ยผมสามารถแสดงได้ว่าการที่โชจูโร่นั้นโจมตีมากิแต่มากิสามารถขยับได้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่น่าเกิดขึ้นแต่ในตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามากิเนี่ยใช้วิธีไหนในการป้องกันและมากิก็ได้สังหารโชจูโร่กับหัวหน้าหน่วยคุคุรุเพียงแค่การสะบัดดาบและใช้ฝ่ามือในการจิกคอและจากคำพูดของเขาสองคนนี้เนี่ยถึงกับตกใจในความเร็วของมากิงั้นก็แสดงว่ามากิในตอนนี้เนี่ย level up มาเยอะมากโขแล้วและเมื่อมากิสามารถสังหารสองคนนั้นได้เนี่ยรันตะก็ได้โจมตีบ้างตัวของรันตะใช้พลังสายเวทในการโจมตีพลังสายเวทของรันตะคือรันตะนั้นสามารถหยุดเป้าหมายได้แต่ว่าเขานั้นมีเงื่อนไขในการใช้งานนั่นคือรันตะเนี่ยจะสร้างลูกตาจำลองเขาขึ้นและเมื่อลูกตาเขาได้มองไปหามากิเนี่ยตัวของมากิจะหยุดนิ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพลังของรันตะด้วยและลูกตาที่ถูกสร้างขึ้นของรันตะเนี่ยมันคือลูกตาจริงนะถ้าเกิดลูกตาของรันตะเนี่ยเสียหายเท่ากับว่าตาของรันตะเนี่ยก็บาดเจ็บด้วยในตอนนี้รันตะเนี่ยก็ได้ใช้อาคมในการจับร่างของมากิไว้แล้วก็ได้บอกให้จินิชินั้นเข้าโจมตีจินิชิเนี่ยก็ได้พุ่งหามากิเลยในการเข้าโจมตีแต่มากิเนี่ยแรงเยอะมากเธอเนี่ยเหมือนกับพยายามในการแบบฝืนตัวเองอะแล้วก็สะบัดมือเธอสองข้างเข้าโจมตีลูกตาจำลองของรันตะข้างหน้าทำให้ในตอนแรกที่รันตะพยายามในการจะล้างเธอไม่สามารถล้างเธอได้ไม่สามารถล้างได้ไม่พอยังถูกโจมตีลูกตาจนตาบอดอีกจินิชิในตอนนี้เนี่ยเริ่มลังเลแล้วว่าเขาควรทำยังไงดีแต่ว่าเสียงของรันตะก็ได้พูดออกมาว่าไม่ต้องสนใจผมครับท่านจินิชิที่ตอนนี้เซนอินของเรายังอยู่นะก็เป็นเพราะท่านโทจิท่านจินิชิท่านนะต้องเตือนมากิเพราะเธอในตอนนี้เนี่ยจะเป็นแบบคนคนนั้นตอนนี้แหละครับโจมตีเธอเลยฆ่าเธอซะและจินิชิก็กระโดดลอยฟ้าเพราะใช้พลังสายเวทในการกระโดดรัวหมัดหามากิพลังแม่งโคตรเหมือนกับจินฟีกเลยว่ะถ้าเกิดใครเคยดู Hunter Hunter หรือเคยอ่านน่ะมันจะมีหลายสายใช่ไหมสายแผ่พุ่งสายพิเศษอะไรอย่างเงี้ยจินิชิคือเหมือนมากอะทั้งการรัวหมัดเอยอะไรเอยในฉากนี้นี่คือมั่นใจเลยว่า reference มาจาก Hunter x Hunter แน่นอนและหมัดของจินิชิก็ได้รัวใส่มากิหลังจากเสียงหมัดของจินิชิได้หมดลงไปรันตาในตอนนี้ที่ตาบอดอยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าทำได้แล้วนะครับท่านจินิชิแต่หารู้ไหมว่าเสียงเดินนั้นมันต่างกันเสียงที่กำลังเดินอยู่ในตอนนี้คือเสียงของมากิต่างหากจินิชิในตอนนี้ถูกมากิตัดหัวเรียบร้อยแล้วมากิโหดจังอะลูกและเมื่อมากิสามารถเด็ดหัวของจินิชิได้เธอก็ได้โยนหัวของจินิชิลงในบ่อปลาคาร์ฟและแล้ววินาทีนั้นชายคนหนึ่งก็ได้พูดออกมาว่าโหดร้ายจังเลยนะเสียงนั้นคือเสียงของชายผมบลอนด์ใช่แล้วครับผมนั่นคือนาวยะคนที่พยายามในการจะเป็นหัวหน้าของตระกูลเซนอินปัจจุบันแล้วนาวยะเขาเป็นหัวหน้าของหน่วยเฮแสดงว่าเขานั้นแข็งแกร่งกว่าจินิชิแข็งแกร่งกว่ารันตะและแข็งแกร่งกว่าโชจูโร่เสียงของนาวยะได้พูดเพิ่มเติมอีกว่าเน่ ไม่มีหัวใจของมนุษย์แล้วเหรอโดยสีหน้าของนาวยะที่แบบกวนตีนกวนตีนนะและมากิก็ได้พูดตอบเขาไปว่าไม่เจ้าสิ่งนั้นน่ะเขาพากมันไปจากฉันแล้วและก็จบลงไปนั่นเองเนี่ยผมกับมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารมากิในตอนนี้มึงอยู่ฝ่ายเดียวกับยูจิแล้วลูกมึงไม่ยิ้มเลยนะมึงไปอยู่กับยูจิเลยไอ้ dark mode นั่นน่ะไปเดี๋ยวนี้ตัวละครมหาเวทผนึกมารเป็นอะไรกันหมดเนี่ยแต่ละคนนี่คือแบบเข้าสู่ dark mode และแข็งแกร่งขึ้นกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นยูจิแพนด้ามากิตัวละครต่อไปเนี่ยหลังจากที่จบศึกนี้เนี่ยผมขอให้เป็นฮาคาริบ้างแล้วกันนะนักเรียนปีสามเนี่ยไม่เจอหน้ามานานผมคิดว่าถ้าเกิดเจอกันครั้งแรกกับยูจิเนี่ยน่าจะเข้ากันได้ดีนะเอ๊ะก็ไม่แน่ว่ะอาจจะเหมือนกับโทโดกับเมงุมิก็ได้นะที่ได้ต่อสู้กันนิดหน่อยในการประเดิมพลังของฮาคาริและขอโทษนะมากิในตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งไปปะคือเข้าใจเลยแหละว่าจะแกร่งเท่ากับโทจิอ่ะในตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถตีค่าเธอได้ว่าแกร่งหรือเปล่าคืออย่างน้อยมันต้องเจอกับคู่ต่อสู้ตัวเดียวกันอ่ะผมถึงจะสามารถพูดได้ว่าตอนนี้เธอเนี่ยแข็งแกร่งเท่าโทจิไหมแต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมแล้วเนี่ยตอบไม่ได้อาจจะน้อยกว่าบ้างมั้งอันนี้ก็ความคิดส่วนตัวอีกหรือที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะแข็งแกร่งเท่าแล้วก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยตัวของยูตะเนี่ยน่าจะมีฝีมือพอกับมากิเลยนะคือตอนนี้ถ้าเกิดไม่รวมเกตโทเนี่ยที่ว่าแก่งๆอ่ะผมเริ่มนับจากความแก่งสุดเลยนั่นคือยูตะแล้วก็รอฮาคาริคนต่อไปแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยผมจะเริ่มรู้สึกว่ายูตะกับมากิเนี่ยเขาจะค่อนข้างไล่เลี่ยกันแล้วดังนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยค่อนข้างพูดยากมากๆเดี๋ยวมังงะตอนนี้เนี่ยผมขอวิเคราะห์ก่อนกันแล้วกันอาจารย์เนี่ยเคยบอกแล้วนะว่าถึงแม้โทจิจะตายไปแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยโทจิจะถูกเอ่ยถึงไม่คิดว่าอาจารย์เนี่ยจะเล่นเอ่ยถึงบ่อยขนาดนี้เอ่ยถึงตั้งแต่ในตอนสิบเอ็ดปีก่อนซากเลือดของลิโกเอ่ยเอ่ยถึงจากคนของตระกูลเซนอินบ้างคือเข้าภาคเกมคัดออกมาเนี่ยโทจินี่คือถูก mention รัวๆและในตอนหน้ามากิปะทะกับนาวยะถามผมนะว่านาวยะเก่งไหมก็เก่งอ่ะแต่ว่าโชโซตบล่วงแต่ว่าโชโซโกงนะเออผมก็ลืมไปว่ามากิในตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นตัวโกงตัวหนึ่งแล้วแต่ว่าโชโซเนี่ยโกงจริงเพราะว่าโชโซได้งัดท่าไม้ตายมาเลยนะนั่นคือเกล็ดเลือดสีชาติและเขาก็ได้ใช้การ stack อะที่เหมือนกับเพิ่มทบกันเพิ่มทบกันเรื่อยๆของเกล็ดเลือดอะจนเขาสามารถเร่งปฏิกิริยาในการต่อต้านกับนาวยะได้แต่ว่าในศึกหน้านี่สิมากิกับนาวยะเนี่ยผมว่าค่อนข้างดูเดือดแน่นอนคือนาวยะเนี่ยเขามีวิชาของยี่สิบสี่เฟรมถูกไหมไอ้วิชานี้เนี่ยถ้าเกิดแตะเป้าหมายไปเนี่ยแล้วเป้าหมายไม่ได้ถูกวางเฟรมไว้เนี่ยเป้าหมายเนี่ยจะถูกทำให้แช่แข็งหนึ่งวินาทีแต่กลับกันถ้าเกิดเป้าหมายสามารถวางเฟรมได้เนี่ยยี่สิบสี่เฟรมในหนึ่งวินาทีเนี่ยเท่ากับว่ามากิจะไม่ถูกแช่แข็งและเธอนั้นก็เคลื่อนไหวเร็วมากขึ้นด้วยไอ้พลังยี่สิบสี่เฟรมเนี่ยมันก็เป็นพลังที่โกงนะแต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายรู้แกวจริงๆอ่ะมันก็มีจุดอ่อนอยู่การแตะตัวแบบนั้นอ่ะไม่ได้หมายถึงว่าจะถูกแช่แข็งเสมอไปถ้าเกิดถูกแตะตัวแล้วปรากฏว่าอีกฝ่ายเนี่ยรู้ทันอ่ะรู้ถึงพลังเสเวทอ่ะอีกฝ่ายคือเหมือนได้ buff อ่ะหนึ่งวินาทีของอีกฝ่ายเนี่ยก็เคลื่อนที่ได้ยี่สิบสี่เฟรมดังนั้นแล้วพลังนี้เนี่ยเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยเราต้องรอดูกันอีกทีว่ามากิสามารถรับมือกับอาคมนี้ได้ไหมแต่ถ้าเกิดรับมือได้ก็จบถ้าเกิดไม่สามารถรับมือได้เนี่ยก็ต้องรอชมกันยาวๆเรามาดูในมังงะตอนหน้าว่าหัวของนาวยะยังคงอยู่บนบ่าหรือเปล่าถ้าไม่อยู่ก็ไปอยู่ในบ่อปลาคาร์ฟกับจินิชิเถอะไอ้นาวยะ bye bye แล้วกันครับสวัสดีครับเกือบลืมเกือบลืมผมได้เสื้อของโกโจมานะเว้ยแต่ไม่ได้ไซส์ของตัวเองอะได้ เอ็กซ์ แอล มาแทนซะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ